มาคลินิกชาวสวนคลินิกแรกของปี 2565 นะครับ ก็หลังจากหยุดไปหลายวันนะ ลุงหมอก็หนีไปเที่ยวนะครับ ได้ข่าวว่าพยาบาลตุกติ๊กอ้วกแตกอยู่นะ โดนเข้าไปกระหน่ำนะครับ ระหว่างผมหยุดตอนแรกก็เกือบจะหยุดแต่ก็ไม่ได้หยุดนะ ยังมีถามมาส่วนตัวนะครับ หลังจากที่หนีไม่ยอมเข้าห้องเสียงใน Discord นะครับ โอ้วันนี้น่าจะเป็นสถิติของ session ในห้องนี้เลยมั้ง 652 คนนะครับ ก็สามารถชวนเพื่อนเข้าได้นะบางคนต้องถามผมก่อนนะ ห้องนี้เป็นห้องสาธารณะจริง ๆ นะครับ ถ้าเกิดกดเอา invite ได้เนี่ย ชวนเพื่อนชวนใครเข้ามาได้นะ แล้วแต่สะดวกนะครับ ไม่ได้ห้ามนะว่าจะต้อง support ช่อง YouTube ของ srisiam หรือเปล่าถึงจะได้เข้าในนี้นะครับ เคสแรก BTC เข้าไว้ 60,000 ฮะ
<chuckles>
เดี๋ยวนะ
อืม อยู่บนนู่นเลย <chuckles>
62,000 กับ 30 นะครับ ตอนนี้ 46,497 นะครับ พระเจ้าช่วยกล้วยแขก โอ้ my god เจ้าของเคสอยู่ไหมครับ
ครับพี่กิฟต์
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อจีนครับ
คุณจีนนะ โอเค
ครับ
ก็เดี๋ยวผมสรุปก่อนนะ ตอนนี้ position เราลบอยู่ 4,397.88 ดอลลาร์นะ แล้วก็เล่นเป็น cross 20x ตอนนี้ liquidate อยู่ 18,366.24 นะ เห็นอันนี้ค่อยยังชั่วนะ อันนี้มีเปิด position แรกไปที่ราคา 64,000 ใช่ไหมครับ แล้วก็มาถัวออเดอร์ที่ 2 58,000 ออเดอร์ที่ 3 57,000 ออเดอร์ที่
ใช่ครับ
4 52,000 หลังจากหลุดลงมาจาก 52,000 อันนี้ไม่ได้ถัวเพิ่มเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้ทัวร์เลยครับ
โอเค ทีนี้ตอนนี้มีเงินที่เป็น reserve ที่ยังไม่ได้ใส่เข้าไปใน Future Wallet อีก 7,000 ดอลลาร์ใช่ไหมครับ
คือเงินที่เอามาค้ำไว้ในฟิวเจอร์ครับ
อ๋อ อันนี้คือใส่เข้าไปแล้วใช่ไหม 7,000 ดอลลาร์ทั้งหมด
ใช่ครับ
โอเค ซึ่งเราใส่เงินไปค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับตัวมูลค่าของ position เราใช่ไหมครับ liquidate มันก็เลยลงไปอยู่ที่ 18,366.4 ดอลลาร์สำหรับราคาของ Bitcoin โอเค ทีนี้มาเริ่มกัน ผมต้องขออนุญาตคุณจีนด้วยนะ ว่าตอนที่เราคุยกันในคลินิกผมจะเป็น defense นะครับ ผมจะค่อนข้างกวนตีนนะเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้ศึกษาจากตัวเคสของตัวนี้ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่อันนี้เริ่มเปิดมากี่วันแล้วครับ position นี้
คุณครับ
ประมาณสักกลางเดือน
เป็นเดือนแล้วมั้งครับ
พฤศจิกาเลยป่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยมันไม่เคยโผล่ไปข้างบนเลยใช่ไหมยิ่งเปิดแล้วก็ร่วงลงไปเลย แล้วก็มาถัวเสร็จมันก็ร่วงลงไปอีก
ใช่
อาการเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราถือ position นี้ไว้ ถัวก็แล้ว ถัวไป ถ้าเอากันตรงๆก็เข้าไป1ไม้เนี่ย ถัวไป3ไม้
เครียดอะครับก็นอนไม่ค่อยหลับบางทีก็ตื่นมาก็ต้องมาเช็คก่อนอันดับแรกเลย
อาการเป็นเหมือนกันเนาะ ผมก็เคยเป็นนะ
ครับ
เราเคยได้ฟังคลิปคลินิกชาวสวนที่คนอื่นเข้ามาออกไหม
ดูทุกคลิปเลยครับ
อาการเหมือนกันเนาะ แม่งทรมานชิบหายเลยนะ ลองเล่าหน่อยสิว่าอาการเราเป็นยังไงบ้าง
คือเราจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นบ้างไงครับแต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้มีฝันว่า SMS เข้าอะไรอย่างนี้ก็มีครับ
อันนี้ถึงขั้นสูงสุดแล้วนะ ที่เราฝัน เพราะเราไม่อยากเสียเงินเนาะ เราไม่อยากจะเสียเงินนี้ไป อันนี้เป็นจุดที่ยังไม่มีใครเคยพูดนะ ในคลิปของคลินิกชาวสวนเนี่ย ซึ่งผมก็ลืมบอกเหมือนกัน ซึ่งต้องขอบคุณคุณจีนมากนะครับ มันเสียโอกาสนะเว้ย เสียโอกาสจริงๆนะ ถ้าเราไปดอยอยู่เนี่ย เราต้องเอาเงินมาอัดใช่ป่ะ ไม่งั้นลิควิดแม่งก็ใกล้เหลือเกิน เราเอาเงินไปทำอะไรไม่ได้อะ ตอนนี้เรานั่งดูอย่างเดียวเลย แล้วก็มีแต่ความคาดหวัง แล้วก็ต้องภาวนาว่ามึงขึ้นไปสักทีเถอะ แล้วมันก็ไม่ขึ้นสักที เพราะเราเทรดด้วยความหวังครับ ตอนนี้เราเหลือแต่ความหวังแล้วใช่ไหม ก่อนหน้านี้คุณจีนใช้ strategy แบบไหนครับ ในการเลือกจะเข้าลองเข้าช็อตก่อนหน้านี้เล่นยังไงบ้าง
ก่อนหน้านี้ก็ผมเล่นรอบสั้นๆนะครับตีรับแนวต้านก็เล่นไปหลายรอบอยู่ครับแล้วพอมารอบสุดท้ายอ่ะมันได้มาทุกรอบอะก็เกิดความโลภนะครับพอมันลงว่าเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาต่ออะไรเงี้ยครับก็เลยแบบปล่อยไว้
ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เดือนประมาณสักเดือนกันยาตุลาใช่ไหม มันย่อแล้วมันก็ไป มันย่อแล้วมันก็ไป ย่อแล้วก็ไปอีก ย่อแล้วก็ไปอีก ตอนนี้เราก็เลยมีความหวังกับมีภาพของมันเนาะที่ตลาดมันสอนเรามาใช่ไหมว่า เอ้ยย่อเดี๋ยวมันก็ไป ย่อแล้วมันก็ไป แล้วก่อนหน้านี้ได้มีประสบการณ์การถัว position ไหม
ก่อนหน้านี้จะแบบมี stop loss แล้วก็มี stop profit ไว้ตลอดแต่ว่ามันมารอบสุดท้ายแบบมันอะไรมาเข้าสิงไม่รู้มันโลภอะครับมันแบบเห็นเม็ดเงินที่ได้แล้วมันแบบ
อยากได้อีกเนาะ อยากไปต่อ ครั้งนี้เป็น position ที่ไม่ตั้ง stop loss ไว้ หรือว่าตั้ง stop loss stop take profit stop ไว้แล้วกด cancel ครับ
กด cancel ครับ
cancel ออกใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ผมว่ายังดีนะ ที่ยังมี liquidate อยู่ที่ 18,366.24 แต่ในมุมมองของผมเนี่ย liquidate มันต่ำเกินไปครับโอเค มันเป็นความปลอดภัย มันเป็นความสบายใจนะ เพราะตอนนี้เราไม่อยากเสียเงินจำนวนมากขนาดนั้น แต่ในมุมมองของผมเนี่ย ถ้าเกิดมันลงไปอีก ลงไปเรื่อยๆ สมมุติเฉยๆนะ ถ้าสมมติว่าลงไป 40,000 เราไม่โดน liquidate จริง แต่ไอ้ยอดขาดทุนนะครับ P&L เนี่ย มันจะลบเยอะ ทีนี้ที่ผมสงสัยอยู่นิดนึงก็คือ ตอนที่เราเข้า position แรกไปเนี่ย เราเข้าไปที่ 64,000 ใช่ไหมคุณจีนเข้าไปที่ 64,000 มีการถัวไปตั้งเยอะนะครับ
ครับ
แต่ entry เราไม่ลงมาข้างล่างเลย entry คาอยู่ 12,000 แสดงว่า ทั้งออเดอร์2ออเดอร์3ออเดอร์4ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันเป็นไซส์ที่เล็กมากๆใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้มีเสียงกบมาด้วย ที่ผมประเมินไว้นะครับในส่วนของ Bitcoin นะ ผมประเมินไว้ทั้ง2 scenario นะครับ scenario ที่มันกำลังจะขึ้น กับ scenario ที่มันจะลงไปมากกว่านี้วันนี้เรามาดูกันนะทั้ง2 scenario เลยอยากดู scenario ขึ้นหรือ scenario ลงก่อนครับ
Worst case เลยครับจะได้ทำใจไว้ก่อน
เอา worst case เลยนะ
ครับ
ต้องแบบนี้ตอนนี้กำลังใจยังดีอยู่ไหม
ไม่ได้มีความคิดว่าจะแบบว่าอีกอะไรมากแค่มันตื่นเช้ามามันต้องมา
มันต้องมาอยู่กับมันนะไอ้ position เนี้ยเกลียดแม่งชิบหายเลยไหม
แต่ว่าเวลาว่างตอนนี้ก็แบบนั่งหาความรู้เพิ่มไหมครับว่าเราผิดเอาไว้ทุกวันนะครับ
อือฮึโอเคนะระหว่างที่เสียโอกาสในการลงทุนยังดีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมไม่ได้นั่งจมกับมันนะแล้วก็อึนอยู่อ๋อกูทำไงดีวะกูทำเขาหาความรู้เพิ่มนะ จะไปคุยกับใครจะไปอ่านอะไรดูเรื่องนี้เราพลาดอะไรนะจะได้เป็นประสบการณ์ scenario นี้นะครับน่าจะเห็นกันทุกคนนะ เห็นไหมครับว่าที่เราเคยดูไว้นะว่าตรงนี้เป็น3แล้วก็ลงมาทำ A B C มันอาจจะไม่ใช่นะครับ มันอาจจะไม่ใช่นะมันเป็น5นะ พอจบ5ก็คือจบ1ใหญ่แล้วก็ลงเป็น A B C ตรงนี้เป็น2อยู่ข้างล่าง2ใหญ่2ที่มีแถบสีเหลืองนี้ด้วยซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเนี้ยน่าจะเป็นรูปแบบของการลงครั้งใหญ่ครั้งรุนแรงของ Bitcoin ถ้าไปดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็น last warning อยู่นะครับ last warning ตัวนี้คือราคา 45,500 ถ้าเกิด Bitcoin ปิดแท่งวันต่ำกว่าราคานี้สัก 2-3 วันหรือหนักเลยปิดวีคต่ำกว่าเส้นปะสีแดง last warning นี้เมื่อไหร่ 45,500 ผมมองไม่เห็นทางที่มันจะเป็น scenario อื่นไปได้ก็นั่งวิเคราะห์นะครับกับทีม mentor ทีมโค้ชที่อยู่ในห้องนี้กับอาจารย์รุ่นพี่หลายๆคนผมไปถามเขานะพี่มีอันที่มันขึ้นกับอันที่มันลงผมถามว่าอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมเขาบอกผมมาว่าไม่เห็นต้องมาถามกูเลย ตอบคำนี้มาผมกลับมาไล่ใหญ่เลยนะหลังจากที่ตอนนั้นมันเป็นอุบัติเหตุนะวันนั้นนั่งคุยกันในทีม mentor ทีมโค้ชในห้องนี้คุยกันสัพเพเหระไม่มีใครหยิบเรื่องนี้ขึ้นมานะหลังจากนั้นหน้าตึงกันหมดห้องเลยนะครับเพราะมันมีความไม่ขัดแย้งกันในหลายๆข้อซึ่งมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ scenario นี้ก็เข้ามาเป็นส่วนที่ตอนนี้นะกำลังตามดูกันอยู่ถ้าเกิดมันหลุด last warning นี้ 45,500 โดยเฉพาะนะครับ The Last Support นะ เรียกว่าปราการด่านสุดท้ายของท่านชายนะไม่ใช่กางเกงใน JPS นะครับ เส้นสีส้มที่ 40,000 ถ้าปิดต่ำกว่าเส้นนี้จบครับ ไม่ว่าคุณจะมองว่ามันจะเป็น Head and Shoulder แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็หลุดลงไป ก็เจอกันข้างล่างครับ มันยังไม่รู้นะ ว่าข้างล่างตรงไหนสุดท้ายเราต้องดูกระแสนะ ว่ามันจะลงไปได้ขนาดไหนนะ มีอะไรที่มากดมันลงไปได้ขนาดนี้ อยู่ดีๆลงเองไม่ได้ครับ แต่กราฟเตือนเราไว้แล้วนะว่ามันอาจจะเกิด scenario นี้ได้ที่ลงไปข้างล่าง เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปในส่วนของเคสของคุณจีนนะ ถ้าหลุดตรงนี้ไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราอาจจะต้องไปหานะ ว่าเราจะเลือกที่จะออก position นี้แบบไหน แบบที่ 1 stop ออกเลย แบบที่ 2 ไปหาจุดถัว แล้วรอมันเด้งแล้วออกเพื่อให้เจ็บน้อยที่สุด มีทางเลือก 1 stop ออกกูยอมแล้ว เพราะว่าจะลงไปถัวข้างล่างแล้วรอเด้งถัวเท่าไหร่ล่ะ เพราะถ้าถัวตรงนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราอิง bias ของ setup ที่ว่ามันจะลงนะมันจะลง ซึ่งผมไม่รู้นะ ผมไม่ให้คำตอบไม่ได้ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง ผมมีแค่ setup ทั้งขาขึ้นขาลง ถ้าขึ้นจะเป็นแบบนี้ เป็นประมาณนี้ ถ้าลงจะเป็นประมาณนี้ วันนั้นเราต้องเลือกครับ ว่าถ้ามันหลุด 45,500 ลงไป แนวรับสุดท้ายคือ 40,000 ซึ่งผมก็ยังเชื่อว่านะครับ 40,000 ยังไม่หลุดไปง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะสู้ก็อาจจะเป็นการมาหาจุดแถวนี้นะครับ ที่ราคาสัก 40,000 ต้นๆเนี่ย การจะสู้ต้องสู้จริงๆนะ เพราะถ้าเราถัวไปตรงนี้ โดยที่เราสามารถกดให้ entry เราเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม กดให้ entry ของเรามันลงมาครึ่งหนึ่ง โดยที่ต้องถัว 1 เท่าของ position เดิมนะครับ อันนี้คือ position ใหม่เป็นสีเหลือง สมมุติได้ถัวแถวนี้นะ entry เราจากอยู่ตรงเนี้ย 62,000 เนี่ย จะลงมาเป็น 51,000 แต่ตรงนั้นเนี่ยวัดใจนะครับ เพราะต้องถัวไซส์ใหญ่พอสมควรเลยถูกปะที่จะทำให้ entry เนี่ยมันร่วงลงมา
ถูกครับ
คือถัวไซส์ 1 เท่าของเดิมที่เรามีอยู่ entry ลงมาตรงนี้ สมมุติว่าราคามันวิ่งแบบนี้ แล้วมันมีการ retest ขึ้นไป อย่างนี้ สมมุตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องพิจารณายอมแพ้ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาได้เท่าไหร่ ถ้านับดูนับ wave นู่นนี่นั่นไปแล้วมันลงมาถึงตรงนี้แล้วมันเด้งขึ้นไป อาจจะเป็นอะไรอะลงมาสมมุตินะครับเป็น 1 2 3 4 5 ชุดแรก แล้วจบอันนี้มันจะวิ่งไงต่อครับ มันก็วิ่งอีกชุดหนึ่ง จบ 5 ก็คือจบ 1 เด้งขึ้นไป 2 นี่ แล้วก็ลง 3 เด้งขึ้นมา 4 แล้วก็ลงเวฟ 5 เอาประมาณนี้ก่อนนะ อันนี้เป็นชุดอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นสีแดง ถ้าเราโชคดี เราถัวตรงนี้ 1 เท่าของ position เดิม มันเด้งขึ้นไปเป็น 2 แล้วไม่ยอมออก ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า 2 มันจะเด้งไปได้แค่ไหน ผมไม่รู้แม้กระทั่งมันจะลงมาตรงนี้จริงหรือเปล่าด้วยซ้ำแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ ตรงนี้เรากั้นใจอ๋อตรงนี้กูต้องเอาละ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ ตอนที่เราถัวตรงนี้เนี่ย ตอนนั้นพอร์ตเราจะลบมหาศาลเลยนะ เพราะตอนนี้ราคาอยู่ 46,000เนี่ย ยังลบไป 4-5,000 ดอลลาร์ ลงมาตรงเนี้ยผมว่าอาจจะมีเท่าไหร่อ่ะ 5-6,000นะต้องมี ตรงเนี้ย 6,000 ดอลลาร์ต้องมี อันนี้ก็คือแผนนะ ถ้าลงมาตรงนี้ถัว แต่ถ้าขึ้นไปเนี่ยนับ wave 1 2 ข้างในไส้ในมันจะต้องมีอะไรครับ มี A B C ไม่รู้ว่าออกทรงไหน จะเป็นซิกแซกหรือจะเป็นแฟตหรือถ้าซวยๆนะ ไปออก triangle correction มี 3 แบบใช่ไหม มี flat มี zigzag มี triangle ถ้าจะโชคดีนะ มันออกมาทำ zigzag ให้ zigzag หมายความว่าอะไรที่ผมบอกว่าโชคดี คือ 1 2 ข้างในที่เป็นกลับหัวนะ 1 อยู่ข้างล่าง 2 อยู่ข้างบน แล้วเป็น zigzag เนี่ย C มันมีโอกาสยาวครับ จะเป็น truncate ก็สั้นๆหน่อย จะเป็น normal ก็นี่หน่อย ถ้าเป็น elongate flat ก็เหมือนถูกหวยนะ สียาวยาวยาวไปนู่นนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรตรงนั้นหน้างานต้องมานับ sub wave ข้างในดูอีกทีนึง มาดูกระแสข่าวอีกทีนึงว่าอะไรวะ ที่มันจะกดลงไปได้ขนาดนั้น แล้วก็ดีขึ้นมาอย่างรุนแรง ก็มาดูหน้างานกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือแนวคิดที่เราจะต้องสู้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคำนวณใช่ไหมว่า เอ้ย ถ้าต้องสู้เนี่ย จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ คุณจีนลองกดดูก็ได้ครับ ว่าถ้าเราจะตั้งราคาเข้า อันนี้เราเข้า long อยู่ใช่ไหมเข้า long ที่เอากลมๆเนาะ 41,500 แล้วกันนะ
ครับ
เราต้องเข้าไปไซส์เท่าเดิมเนี่ย เราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่
587ครับ
587 ดอลลาร์ใช่ไหม ผมว่าโอเคนะกับเงินที่เราอัด margin ไปเยอะนะครับ แต่ทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่าเมื่อตัว margin เรามันหายไปจาก reserve ที่เอามาใช้เพื่อกด liquidate ลงไปใช่ไหม liquidate เราอาจจะขึ้นมานิดนึงในเชิงของ margin ที่มันหายไป แต่ว่า entry ภาพรวมของเรามันลดลงมา มันอาจจะ balance กันนะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวต้องมากดคำนวณกันละเอียดอีกทีเนาะ วันนี้ก็ให้เป็นไอเดียไว้ก่อน ว่าอันเนี้ยเป็นการสู้ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นการสู้ครั้งสุดท้ายออกจาก position นี้ให้ได้ โดยที่ผมไม่อยากให้คาดหวังว่าจะได้กำไรแล้ว แค่ได้เงินคืนมา แล้วก็ได้ปิด position นี้ไปอาจจะเสีย ค่าเสียหายเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้น อันนี้เป็นไอเดียหนึ่งนะครับ คิดว่าโอเคไหมประมาณนี้
ครับจดไว้แล้วครับนี่รับได้ครับ
เนาะเดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอของตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวผมส่งให้ส่วนตัวด้วยนะครับ จะได้เห็นชัดๆเลยว่ามันตีไว้ประมาณไหนเป็นเส้นสมมุติเนาะซึ่งเราไม่รู้นะว่า5มันอาจจะลงมาแค่นี้ แล้วก็มาจบ1ตรงนี้แล้วก็เดทขึ้นไปทำ2ตรงไหนก็อีกว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้ให้เป็นไอเดียคร่าวๆไปก่อน ซึ่งผมมองว่าถ้ามันหลุดลงมาเนี่ยตรงนี้มันค่อนข้างโล่งนะครับก้อนเนี่ยทั้งก้อนเลย มันจะไปมีอีกทีนึงก็ตรงแถวๆเนี้ยก็มีโอกาสครับถ้าเกิดมันลงนะถ้าเกิดบิตคอยน์ถูกทุบลงไปตรงนี้ก็ต้องมีเด้งความเสี่ยงของมันคือผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันลงไปแล้วมันจะเด้งไหมมันอาจจะลงไปแล้วมันไหลพรืดลงไปข้างล่างเลยก็ได้แต่ถ้าในเชิงการนับเวฟตรงนี้ก็ถ้าเป็นมองนะครับ คร่าวๆนะ1 2 3 4กำลังจะลงเวฟ5ของขาลงรอบนี้พอจบ5ก็จบ1ก็ต้องเด้ง2ครับ แล้วก็ลงต่อเป็นการขึ้นเพื่อลง ลงเพื่อขึ้นแล้วก็ขึ้นเพื่อลงตรงนี้จะเป็นไฮไลท์นะที่เราจะต้องโฟกัส ผมว่าคุณจีนคงเข้าใจแล้วแหละนะ ว่า stop loss เนี่ย มันช่วยให้ทุกอย่างนี้มันไม่เกิดขึ้น
ครับ เขียนแปะนะครับ
Stop loss มันจะไม่ทำให้เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นเลยไอ้ stop loss ที่เราเสียไปถ้าเรามี stop loss แล้วเราไม่ cancel มันออกป่านนี้ผมว่าคุณจีนเทรดได้กำไรเยอะแยะละ ในตลาดที่มันขึ้นลงสวิงนะเทรดสวิงขึ้นขึ้นลงลงมีตัวนั้นตัวนี้มามีอะตอมวิ่งควายกันอยู่หลายวัน มีตัวนั้นวิ่งตัวนี้วิ่ง Bitcoin sideway altcoin วิ่งกันยับยับ ขนาด ICP ผมเน่าๆยังวิ่งกับเขาด้วยคิดเอาแล้วกัน เพราะฉะนั้นการเสียโอกาสเป็นสิ่งที่ เราจะต้องระลึกถึงมันด้วยนะ สำหรับคนที่ฟังอยู่นะครับคนที่ดูอยู่ใน YouTube ด้วย เวลาดอยแล้วมันเสียโอกาสนะ เขาวิ่งกันสนั่นหวั่นไหวเลยเรานั่งอมทุกข์อยู่นะ มีแต่ความทุกข์นะเมื่อไหร่จะพ้นไปสักทีนะเฮ้ยคุณจีนมีไหมมีแว็บหนึ่งเข้ามาไหมกูอยากจะกดปิดแม่งซะเดี๋ยวนี้เลยจะได้พ้นไปสักทีมีไหม
กลับไปกดปิดแล้วก็ค่อยๆไปเทรดใหม่ทีละนิดทีละนิดดีกว่าครับ
อยากจะให้มันพ้นหน้าเราไปสักทีนะความทุกข์เนี้ย ไอ้ position เนี้ยอยากให้มันไปสักทีความทุกข์นี้ให้มันจบไปสักทีแล้วทำไมถึงยังไม่กดปิดครับ
เสียดายครับ
เสียดายนะ
4,000 กว่าดอลลาร์นี่ก็คือกำไรที่ได้จากการเทรดของปีที่แล้วเกือบทั้งปีครับ
ของปี 2021 นะ
เข้า วงการมาเลย
ถ้าโดนไปนะ 4,000 ดอลลาร์เนี่ยที่ทำมาทั้งปีนะเว้ย12 เดือน 365 วันนะเฝ้ากราฟเฝ้าจอมากี่นาทีอะข้าวไม่ได้กินนะบางทีอะเฝ้าอยู่นะเพื่อนออกไปกินเหล้ากันกูก็ไม่ไปเพื่อนออกไปเมียออกไปทำนู่นทำนี่นะไม่ได้ไปกับเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอะสู้มาปีนึงอะโดนทีเดียวอะ แม่งไปหมดเลยนะนี่คือความน่ากลัวของตลาดนะครับคุณจีนมีอะไรอยากจะถามไหมครับ
ในกรณีที่สมมติว่าถ้ามันลงมาจบห้าแบบที่พี่กิฟบอกครับก็คือที่40,000นะครับ
อือฮึ
ไอแนวรับอ่ะมันรับอยู่ไงครับแล้วก็กราฟ sideway สักพักหนึ่งก็คือรับเราสามารถใส่ position ที่ว่าเยอะกว่าหนึ่งเท่าเลยครับเพื่อว่าพอมันขึ้นไป
นิดเดียวเนาะ
ใช่ เพื่อมันขึ้นไปสองเราอาจจะได้หลุดง่ายกว่าเดิม
มันอาจจะ ลงมาทำ sideway 1 2มันไม่เป็นแบบนั้นนะมันกลายเป็นแบบนี้1 A B C D E แล้วมาจบ2แบบนี้ก็ได้ หนักๆนะออกข้างไปเลยสไลด์ออกข้างไป เป็น correction zigzag นะครับ1 2ไปอย่างเงี้ย ปุงปัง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 นึกจะเทก็เทพรวดลงไปเลย แบบนี้ก็ได้ก็เป็นอีกไอเดียนึงนะครับที่ไม่จำเป็นที่ต้องเข้าแค่เท่าเดียวอาจจะเข้าไป2เท่า3เท่าขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่คุณจีนต้องรับเพราะว่าไม่มีอะไรการันตีเลยครับว่าเข้าตรงนี้กั้นใจเข้าไป 41,500 40,500 ก็ได้หรือ 40,000 เป๊ะๆเลยพี่ลงมา 40,000 เป๊ะเลย แล้วจะอยู่ ถ้าเราเข้าไปแล้วมันไม่อยู่ อันนี้ที่ผมจะบอกต่อ ถ้าเราเข้าไป แล้วมันไม่อยู่คุณจีนสู้ต่อไหม
ก็หมายถึงว่าลงไปถึงตรงไหนนะครับ
ถ้าเข้าไปตรงนี้แล้วอย่างนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ไปเสร็จ แล้วมันไม่ได้ออกเพราะเรามองข้างบนใช่ไหมเรามองว่าเอ้ย entry เราอาจจะลงมาแถวนี้แถวนี้ แล้วมันไม่อยู่ มันไม่ขึ้นไปสองมันไม่โผล่ขึ้นไปข้างบนแล้วพอมันร่วงลงมาตรงเนี้ย เอาไงต่อครับ
ใจเป็นแบบว่าเป็นบทเรียนราคาแพงของปีนี้ไปแล้วกันครับ
เพราะฉะนั้นถึงวันนั้นเนี่ย ให้รีบมาคุยกันนะ ตรงเนี้ย ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะ มาตามหาตัวได้เลยพี่สีอยู่ไหน แล้วเรามาดูกัน
ได้ครับ
ชัดๆตรงนี้นะ ว่ามันลงมาแบบนี้มัน correction zigzag มัน correction flat มัน correction เป็น triangle อะไรก็ว่ากันวันนั้นวันนี้ให้ ไอเดียไปก่อน เพราะว่ามันยังไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้น แล้วมาคุยกันอีกทีหนึ่ง ไปดูแบบดีๆบ้าง 5 ยังไม่มา
โอ
นี่ผมก็เล่นสเละไปหมดหลายๆวันนี้ จบอะไรไม่รู้ผมให้ตรงนี้เป็น3ลงมาแล้วก็จบทุกอย่างนะครับขึ้นเป็น1ลงมา2ตอนแรกที่ดู scenario นี้อยู่มันก็มีความเป็นไปได้เนาะเพราะตอนนั้นเราเห็นแค่นี้นะครับเราเห็นแค่นี้จบ3จบ4แล้วจะวิ่งไป wave ที่5นะจบ3จบ4ขึ้นไป5ก็ต้องขึ้นอะไรครับ1ลงมา2ปกติ1ลงมา2จะต้องเด้งอะไรครับ1 A B C 1จะจบ2ก็ต้องมีเป็น1 A B C ที่เราเห็นบ่อยๆนะจะเป็น zigzag จะเป็น correction flat หรือว่าจะเป็น triangle อะไรก็ว่ากัน แล้วก็มาจบ 2 ตรงนี้ 1 2 แต่ดูแล้วเนี่ย จาก 1 ลงมากองแบบนี้ คิดว่าจบแล้วนะ จะเด้งขึ้นไปเป็น 1 2 3 4 5 แล้วก็ย่อ แล้วก็เป็น 2 3 4 5 ใน A เป็น A B C อยู่ข้างใน แต่สภาพเนี้ย ขึ้นไปทำดีแล้วนะ ที่ผมทำคลิปอะ วันนั้นอยู่ 45,000 ไปปลาย 46,000 ให้ซื้อกันนะ ผมก็ซื้อนะ ซื้อเละเทะเลยตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้นไปทำกำไรข้างบน เพราะโดนเตะออกบ้างอะไรบ้างนะ แล้วก็วันก่อนที่มันจะร่วงลงมากลัวนะครับ วันไหนไม่รู้ จานมาร์กอาบน้ำอยู่เลยวันนั้น จานมาร์กยังต้องเปิดโทรศัพท์คุยด้วยนะครับ เพราะว่าแม่งโคตรน่ากลัวเลย ดูทรงแบบนี้แล้วเนี่ย มันแปลกๆ ผมพูดงี้ดีกว่า เมื่อขึ้นไปมันต้องย่อแล้วก็ไปนะ แล้วก็ย่อแล้วก็ไป เป็น A B C เพื่อเป็น A B นี้ ปรากฏว่ามันไม่งั้นนะ มันโดนทุบมาแล้วก็มากองอยู่ข้างล่าง มันไม่ค่อยสมเหตุสมผล กับการที่มันจะขึ้นไปได้ยังไง อย่างน้อยๆผมนับเวฟขาขึ้นในกองนี้ไม่ได้ แต่ผมยังพอเห็นภาพของการที่มันจะลงเนี่ย มันยังพอไปได้ เพราะภาพมันไม่ค่อยดีครับ ในการที่มันจะขึ้นนะแล้วมันมากองอยู่ตรงนี้เนี่ย มันไม่โอเค แต่ก็เกิดขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันขึ้นไป เราก็อาจจะ ต้องมาหาจุดถัวใหม่ อาจจะถัวตอนที่มันเริ่มขึ้นไปแล้วมันมีการทะลุแนวต้านที่สำคัญ อย่างเช่น 53,000 54,000 แล้วยืนได้ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งละ สมมุติมันยืนได้ ไอ้เส้นนี้มันยืนเหนือกว่าเส้นนี้ได้ 53,000 54,000 ตรงนี้นะครับ กองนี้ เราอาจจะต้องเริ่มถัว ยอมถัวแพงหน่อย แล้วก็กด Entry ลงมา มันขึ้นไปนะ มันเป็นขาขึ้นแล้วก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะ ยังไงมันก็ขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็ไปหาจุดออกข้างบน ขอออกมาดูก่อน หรือจะลุ้นต่อก็เป็นเรื่องที่ต้องว่ากันต่อไป ก็โอเคไหมครับ วันนี้ ได้คำตอบไปไหม
ก็คือตอนนี้ก็คือยังไม่เข้าตามแผนทั้งสองมาใช่ไหมครับ
ใช่ๆ ต้องรอดูครับ wait and see ก่อน ว่าเขาจะเอายังไง
ใช่
Bitcoin เขาจะขึ้นหรือเขาจะลง ถ้าลงก็ลงแค่ไหน ถ้าขึ้นขึ้นแค่ไหน ตอนนี้มันอยู่ตรงกลางครับ ตอนนี้เอาอะไรไม่ได้เลย ว่าเฮ้ย ถ้าถัวตรงนี้แล้วมันขึ้นก็ดีเนาะ ใช่ป่ะ จะได้ถัวถูกอะ่ะ แล้วมันขึ้นไป เราก็ได้ซื้อของถูกไปกดราคาข้างบนมา
มันลงก็เสียเยอะ
แต่ถ้าถัวตรงนี้แล้วมันลงไปข้างล่าง เพราะฉะนั้นยอมถัวแพงหน่อย หรืออาจจะได้ถัวถูกหน่อย ก็อยู่ตรงกลางก็ต้องรอครับ
ก็ตามที่คาดไว้
อือฮึ
ขอบคุณมากครับสบายใจขึ้นมากครับ
โอเคนะ ตอนแรกผมเห็น NT ผมโคตรตกใจเลยนะ ผมยอมรับตามตรงเลย 62,000 เนี่ย แต่ว่าเห็น Liquidate แล้วก็เบาใจลงมาเยอะเลย นะ เพราะว่า Liquidate เราต่ำแสดงว่าเรามีเงินที่เรา support อยู่ค่อนข้างสูงนะ ซึ่งตรงเงินที่มัน support ได้เนี่ย ก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถดึงมาเพื่อเอามาถัว position เราให้ออกได้ แต่ก็จะฝากคุณจีนไว้นะ ว่ารอบหน้า stop loss สำคัญ
ครับ
ตั้งไว้นะเตะเราออกไปจบๆนะถ้าเรามี stop loss วันนั้นเรายอมเสียไปเงินไปนิดเดียว มาหา set up ใหม่มาหาจังหวะเข้าใหม่วันนี้ก็ขอบคุณคุณจีนมากๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆลองดูกันนะครับว่า วิธีการเทรดที่มันผิดพลาดมันทำยังไงนะครับก็จะเป็นประโยชน์ให้คนอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ได้ประสบการณ์นี้ไปขอให้เป็นบุญเป็นกุศลนะแล้วก็เอาใจช่วยนะครับให้คุณจีนผ่านพ้นวิกฤตการณ์ใน position นี้ไปได้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับวันนั้นถ้าเกิด
ครับ ครับ
ลงไปแล้วเรามาคุยกันใหม่เนาะ
ขอบคุณพี่กิฟต์กับขอบคุณพี่ติ๊กก็เดี๋ยวคอยอัปเดตในห้องเรื่อยๆครับขอบคุณมากๆจริงๆครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
ได้เลยครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีปีใหม่เช่นกันครับสวัสดีครับ